สวัสดีค่ะ ชื่อธัญพรกอบสุข nickname คือแม่เกษรค่ะ คือตัวเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องวัยทอง แล้วก็เรื่อง ปวดประจำเดือนค่ะ เพราะว่าการตอนเป็นประจำเดือนอ่ะ มันจะปวดท้องปวด ท้องบวมมาก แล้วปัญหาหลักๆของดิฉันก็คือ มดลูกมันแห้ง แห้งแล้วปวด เวลา มี พูดลึกๆ คือ เวลามีอะไรกับสามีอ่ะ มันจะมีไม่ได้ คือมดลูกมันแห้ง มันทรมาน มันเจ็บแสบเจ็บร้อน แล้วสามีก็เข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ คือเรา ผู้หญิงอะนะ แม่บ้านอะถ้าสามีเขาต้องการอยากจะมีอะไร แล้วเราไม่มีอารมณ์ร่วม คือมันจะทรมานเขาสุดๆ ถ้าเขาไม่รักเราจริง เขาอาจจะไปมีผู้หญิงนอกบ้าน แต่คนที่เขารักเราจริง เขาก็รอเมื่อเราพร้อม แต่เราก็เป็นห่วงเขาเนาะว่า คือผู้ชายเมื่อเกิดความต้องการแล้วให้ความสุขเขาไม่ได้อะมันทรมานแค่ไหน ตัวเองคือมีปัญหาแบบนี้มาหลายสิบปีค่ะ แต่เผอิญสามีเข้าใจ เพราะเรา พูดให้ฟังทุกเรื่อง และให้เขารับรู้ทุกเรื่องว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องมดลูก มดลูกต่ำ ปวดมดลูก เวลาอันอารมณ์มันไม่มี คือมันเป็นช่วงวัยทองของเราอะอารมณ์มันไม่มี มันก็จะ อันนี้พูดลึกๆสำหรับผู้หญิงเลยนะคะว่าทุกคนจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่า คือมดลูกแห้งมาก สามีไม่สามารถมีอะไรกับเราได้ เพราะว่ามันทรมานเขาก็ไม่มีความสุข มันเจ็บ คือมันไม่มีน้ำที่จะช่วยหล่อลื่นของ ให้ สามีมีความสุขได้ค่ะ คือมันเข้าไม่ได้ เราก็สรรหาทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้สามีมีความสุข แต่เขาก็ ผู้ชายอ่ะ เมื่อความต้องการเขาไม่ได้ เขาก็อารมณ์เสียเนาะ แต่วันนี้ตัวเองดีใจมากเลย ตั้งแต่ได้ทานไวโก ไวโกเนี่ย มันคืนความสุขให้เรา ให้เรามีรอยยิ้ม ให้สามีเรามีรอยยิ้ม เพราะอะไร พอทานเข้าไปอ่ะ อารมณ์มันดี มันดีจริงๆนะคะ อารมณ์ดีค่ะ น้ำ หล่อลื่นน่ะ ไม่รู้มันมาจากไหน มันช่วยเราได้เยอะ ทำให้สามีประทับใจ สามีบอกว่า จะกินเท่าไหร่กินไปเหอะ เขาไม่เคยห้าม ถ้ากินแล้วอารมณ์ดีอย่างนี้ เขามีความสุข เราก็มีความสุขใช่ไหมคะ ทุกคน เพราะบอกได้เลยว่าปัญหาผู้หญิงทุกคนน่ะ อาจจะเป็นเหมือนดิฉัน หรือไม่เป็นเหมือนก็ไม่รู้ แต่ดิฉันน่ะเป็นแล้ว เป็นจากตัวเอง ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนว่า เราได้ทานไวท์โกลด์เนี่ยมันคืนความสาวความสวย คืนความสุขให้ครอบครัวเราก็มีสุขใจแล้ว วันนี้อยากจะมาเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ทานไวท์โกลด์แล้วเป็นยังไง เมื่อเราทานดีดิฉันทานดีก็เลยอยากจะบอกต่อให้ทุกคนได้ทานพร้อมกับดิฉันค่ะ จะได้อารมณ์ดีปัญหาครอบครัวก็จะได้ไม่เกิดค่ะ ทุกคนจะได้มีความสุขกับครอบครัว มีรอยยิ้มไวท์โกลด์ทานแล้วอารมณ์ดีจริงๆค่ะ การันตีจากแม่เกษร 100% ค่ะ เพราะทานมาแล้วหมดไปแล้วค่ะ 3 ขวดตอนนี้ ยิ้มละลื่นยิ้มได้ครอบครัวก็มีความสุขค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันทุกคนแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับคลิปนี้แล้วก็มีความสุขได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ ปัญหาของเราจะได้หมดไป จากปัญหาของผู้หญิงค่ะ บ๊ายบาย